มาค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อ ใครจะมีเกณฑ์ถูกคนรักนะคะ หลอกเนาะอ่ะโอเคค่ะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอ เชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ แล้วเลือกการ์ดตรงหน้าสามกองได้เลยค่ะหนึ่ง สอง สามเลือกเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ใครที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งไว้นะคะ ใบนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เรามีคนรักอยู่แล้วจะเป็นคนคุยหรือแฟนนะคะ เรามาดูความคิดเขาก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะ เขาคิดอะไรอยู่โดยรวมเลยนะคะ คนคนนี้ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้เขามีความสับสนมากๆเลย สองจิตสองใจ สับสนอยู่ในอารมณ์ของเขาที่มันแบบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะเหมือนเขาไปโกรธโมโหอะไรใครมาอยู่ตอนนี้นะคะ หงุดหงิดมากๆโดยรวมนะคะ แต่เอาจริงๆในใจเขาเนี่ย ก็อยากให้แบบเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันจบมันคลี่คลายไวๆอะไรประมาณนี้ไอ้สิ่งที่เขาอารมณ์เสียอยู่เนี่ยอยากมีคนเข้ามาช่วยเออให้ทำให้เขาอารมณ์ดีก็ได้หรือมีคนเข้ามาปรับทุกข์ปรับร้อนได้พูดได้คุยอารมณ์ประมาณนี้ในใจเขานะคะตอนนี้เลยเขาเองอ่ะก็มีเรื่องอะไรอยากบอกเราอยากให้เราช่วยอยู่นะเออหรือว่าอยากให้อืมให้มีคนรับฟังเขาบ้างอะไรประมาณนี้อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าแล้วเขาคิดยังไงกับตัวคุณนะคะเงิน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 เลยทีเดียวนะคะตอนนี้ถ้าเขาคิดยังไงกับเราเขาคิดเลยในใจตอนนี้อยากเอาเงินเก็บเนี่ยเอามาให้เอามาลงทุนเอามาซื้ออะไรให้เราสักอย่างแต่มันยังทำไม่ได้หรือการเงินเขาอาจจะยังไม่พอพร้อมที่จะให้หรือ support เราตอนนี้นะเอาเป็นว่าเขาอยากทำมากๆเลยนะคะหรือต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยที่เขาจะทำตรงเนี้ยให้สำเร็จให้ได้หรือสิ่งที่คุณขอไปอะไรประมาณเนี้ยเขายังทำให้ไม่ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าเขาคิดจะหลอกเนี่ยเขาจะหลอกอะไรเราเอ่ยเขาจะหลอกเรื่องอะไรล่ะคะเนี่ยมันมีแน่นอนเลยมันมีแน่นอนเลย <laughs> อาจจะบอกหลอกว่าเอ่อยุ่งงานก็ได้ไม่ได้มาเจอนะอาจจะหลอกว่าไม่มีเงินอย่างตะกี้เลยค่ะการเงินซึ่งก็มีปัญหาด้วยถ้าเขาคิดกับเราประมาณนี้เลยค่ะเอาเขาเองก็กลัวคุณจับได้เหมือนกันนะแบบถดถอยเลยช่วงนี้ที่แบบมันไม่ได้เลยอารมณ์เขาตอนนี้ตั้งแต่เปิดคำถามประเด็นแรกแล้วค่ะที่เขามีอะไรก็ไม่รู้อยู่ในใจที่มันเป็นเรื่องที่แบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือหงุดหงิดหัวใจมากๆเลยนะคะตอนนี้เอาเขาเหมือนแบบเป็นจุดที่แบบถดถอยอะแบบหรือไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยนะคะตอนนี้ทำก็ไม่สำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะอ่าในใจเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคนคนนี้ยังรักคุณอยู่ไหมนะคะ เงินอีกแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ไพ่ก็จะยังวนเวียนนะคะ เป็นเรื่องเดิมๆ เกี่ยวกับเรื่องเงิน เงินเงินเงินทั้งนั้นเลย รักไหมในใจตอนนี้นะ เขาไม่รู้ว่ามีอะไรอยาก อยากจะให้คุณเนี่ย อยากจะซื้อของให้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินก้อนหนึ่งเลยนะ แล้วซึ่งเยอะด้วย หรืออยากให้เราลงทุนอะไรสักอย่างอะ คืออยากให้แต่ทำไม่ได้ หรือหลอกว่ามีเงินเอาคุณแบบตั้งความหวังแล้วรอคอยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะค่ะ เออ มันคือเรื่องการเงินเลย ตอนนี้ที่เขาคิดกับคุณอะ ไพ่ความรักไม่บังเกิดแต่แบบอยากช่วยเหลืออยากให้เงินแต่เขายังทำให้ให้คุณไม่ได้นะ แต่ใจอยากทำให้อะไรประมาณเนี้ยที่เขาแบบรอเวลาอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม อ่ะแล้วในใจนะ เขามีคนอื่นหรือเปล่านี้ขอแถมเลยแล้วกันนะคะ หุย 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 คุณอย่าประมาทนะ เพราะมันเกิดขึ้นอยู่นะคะ ตอนนี้แล้วเป็นเรื่องคนเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ ที่เขา มีคุยอยู่ พูดอยู่ อ่า แอบกิ๊ก แอบกัก แอบคุยกันอยู่ ถ้าคุณประมาทคนคนนี้จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ทันทีเลยนะคะ เออ เป็นคนเก่านะคะ ไพ่บอกเลย เป็นคนเก่า คนเดิมที่เขาเคยคุย เป็นรักเก่าที่ยูเทิร์นกลับมาคบกันอีกครั้งอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปคุณกับเขาช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยถึงความสัมพันธ์ มันเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าซะมากกว่า ช่วงนี้ถ้าจากโดยรวมให้ระวังไม่ว่าเขา จะคิดเรื่องการเงินกับคุณแบบไหน หรือเขาอาจจะมีปัญหาอยู่แล้วทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ หรือในใจเขาตอนนี้แอบมีใครคบใครอยู่ ซึ่งมันจะทำกระทบกระเทือนในทุกๆเรื่องเลยนะ เพราะไพ่อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ตีไปได้สองกรณีเข้ามาหลอกทั้งคุณทั้งเขาให้พังกันไปข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้ คือเหมือนกับว่าได้สิ่งที่เขาต้องการแล้วอ่ะเขาก็ถึงจะไปอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ดีนะ บอกเลยไพ่ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณถ้าคุณมีเรื่องหรือระแคะระคายอยู่เนี่ยขอบอกไว้เลยแม่หมอพูดเลยว่ามีจริงค่ะ คนคนนี้มีตัวตนไม่ใช่แค่คุณลางสังหรณ์คุณจะคิดไปเอง หรือมีคนบอกแล้วมันเชื่อไม่ได้บอกเลยว่าให้คุณเชื่อ และมันมีจริง อืมคนคนนี้เหมือนกับเป็นเวรกรรม เป็นภพนี้ชาตินี้หรือชาติที่แล้วก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมเลยโดยรวมที่เขาเข้ามาทำให้คุณอะพังเลยอะเออ แล้วเนี่ยอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาอะ ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือหลอกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ แต่ในในในไพ่อะมันคือการหลอกและโดยเฉพาะเรื่องการเงิน ถ้าให้ตีโดยรวมนะ เขาอาจจะ ไม่ได้อยากเอาเงินให้คุณนะ เพราะมาดูไพ่ เมื่อเมื่อมันมารวมกันแล้วอะค่ะ ความเป็นใหม่ความสัมพันธ์นะมันคือการหลอกอะให้คุณระวัง ถ้าเขาไม่คิดจะซื้ออะไรให้คุณหรือให้อะไรคุณนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการเงินที่เขาคิดจะมาหลอกคุณ แล้วเอาไปให้คนอีกคนนึงแบบนี้ก็ได้ อันนี้น่ากลัวมากเลยกองนี้ไม่ไม่ค่อยดีนะคะ ในความสัมพันธ์ช่วงนี้ ระหว่างคุณกับเขาให้ระวังหลอกทั้งเรื่องรักสามเศร้าแล้วก็เรื่องการเงินนะคะ อืมโดยรวมนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบต่อไปสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูใครที่เลือกการ์ดใบที่สองไว้นะคะ ช่วงนี้นะคะเขาคิดอะไรอยู่คนคนนี้เลยนะคะ สถานการณ์โดยรวมขอดูใจเขาหน่อยนะคะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ อืม คนคนนี้เขามีอารมณ์ที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ถึงแม้มันจะเหนื่อยอุปสรรคโคตรเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช้คำนี้เลย ไม่ว่าจะสถานการณ์ทางบ้านคุณบ้านเขางานคุณงานเขาเอาเขาหงุดหงิดหัวใจแล้วเครียดมาก อืม เหมือนกับตอนเนี้ย เราคนเดียวเหรอที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อะไรแบบนี้อารมณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเขาอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ภาระอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าตอนนี้ในใจเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ อืมเขามีเรื่องตัดสินใจนะเขาสับสนมากๆเลยว่าตอนเนี้ยเขาควรทำยังไงดีให้ ให้ให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นให้คุณเนี่ย เอ่อคุยกับเขาคบกับเขาไปเที่ยวกับเขาได้หมดเลยตอนนี้เขาสับสนสองจิตสองใจเอาเป็นแบบอยากอยากรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าตอนนี้คุณคิดอะไรกับเขาอยู่มากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วถ้าเขาคิดจะหลอกเราเนี่ยเขาจะหลอกเรื่องอะไรเราเข้าหัวข้อ เรื่องหลักของเราเลยนะคะถ้าเขาคนคนนี้คิดจะหลอกหลอกอาจจะเป็นหลอกนี่ไง อาจจะเป็นในเรื่องของ ในใจเขาอยากชวนคุณไปเที่ยวนะมีอะไรไม่รู้ที่อยากจะชวนไปสถานที่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอาเป็นว่าอาคุณอาจจะไม่ไปก็ได้ พาไปไม่สำเร็จหรือเวลาคุณกับเขามันไม่ตรงกันทำให้เขาเหมือนแบบรู้สึกเบื่อเซ็งอะไม่เป็นตัวของตัวเองเลยในช่วงนี้นะคะหรือมันมีอะไรที่แบบ เกิดขึ้นแบบ กะทันหันเลยอะเอาแบบคุณอะกับเขาอะเป็นความสัมพันธ์ที่โดนสตันไว้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะอืมมากๆมีนะที่ในใจเขาอะ จะตีเป็นว่ารักสามเศร้าก็ได้อันนี้นะคะเกี่ยวกับรักสามเศร้าก็ได้เขากำลังเข้ามาคุยกันอยู่กับเราแล้วเขาก็กำลังมีคนอีกคนอยู่ในใจอะไรแบบนี้ค่ะอืมเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อ่าเขาอะ รักเราไหมเออในใจเลยนะคะ เขารักเราไหม รักไหม ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแค่ความคิดฉาบฉวยชั่ววูบ แต่ในใจเขาคิดถึงขั้นนะคะ อยากแต่งงาน อยากร่วมใช้อนาคตที่เหลือกับคุณ เออ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากอะไรก็แล้วแต่ อยากช่วยเหลือ อยากดูแลอะไรประมาณเนี้ย กับคุณนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้ว แล้วถ้าเขาคิดแบบนี้กับเราจริงๆ แล้วในใจตอนนี้ค่ะ เขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ เราต้องไปดูก่อน เราต้องไปดูก่อน มีไหม อาจจะเป็นการคุยที่เรื่องงานมากกว่าเนาะ เป็นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจอะไรประมาณนี้ ถ้าถามตรงๆตัวค่ะ มันก็ไม่ถึงขั้นที่ จะมีเป็นตัวเป็นตนอะไรประมาณนี้หรอกนะ หรือเขาเองก็ กลัวที่จะไม่มีเวลาให้คนคนนั้น หรือไม่มีเงินให้ช่วยเหลืออะไรไม่ได้มากมาย จนทำให้เขาคิดว่า เฮ้ย ช่วงนี้ทำงานเก็บเงินดีกว่า อย่าเพิ่งมีใครเลย อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกองนี้กันเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห มันระวังเลย ระวังเลยทีเดียวนะคะ ระวังการพูดการจาที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยพูด ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ทำกับเราเลย ทำไมคนคนนี้ มาพูดแบบนี้กับเรา ทำเราอึดอัดใจเลยค่ะ ทำคุณกับเขาก็ได้ เป็นสถานการณ์สรุปนะคะ อึดอัดใจเกิดคำถามมากมายในใจว่าทำไมคนคนนี้ คือเราเลือกผิดหรอ หรืออะไรสักอย่าง อืม มัน มันความสัมพันธ์หน้าไพ่นะคะ ก็ให้ระวัง การโดนหลอกด้วย อันนี้ไพ่สรุปเลยนะคะ เพราะหัวข้อคือการโดนหลอกถูกหลอกนู่นนี่นั่น ในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนที่เอาจริงๆคุณ คุณอาจจะเจอแล้วอยู่ก็ได้ในตอนนี้ หรือยังไม่เจอก็ได้ แต่ก็ให้ระวัง เอาเป็นว่าคุณอาจจะไม่กล้าบอกใครก็ได้ หรือมีคนเตือนแล้วคุณอาจจะไม่เชื่อ มันประมาณนี้นะคะ ทำคุณอึดอัดใจมากๆเลยนะคะ กับความรักครั้งนี้ ทำเหมือนแบบ เกิดคำพูดรุนแรงอะใส่กันเลยค่ะ ถ้าคุณคิดจะเลิกหรือจะห่างไปกับเขาช่วงนี้ก็ให้ระวังอารมณ์แบบนี้ด้วยในตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ กองที่สามใครที่เลือกไพ่ใบนี้ไว้นะคะ จะเป็นยังไงเอ่ยในช่วงนี้นะคะค่ะ จะโดนหลอกเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ถ้าตอนนี้คนคนนี้ รู้ความคิดในใจเขาได้แล้ว แล้วเขาคิดอะไรอยู่นะคะ โดยรวมเลยนะคะ เขาตอนนี้เลยนะ เขาคิดอยู่เลยว่าตอนนี้เขามีภาระนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะภาระงาน ภาระครอบครัว นู่นนี่นั่น หลายๆอย่างเลยนะคะ ทำให้เขาเครียดมากๆตอนนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ในปัญหาที่เขาเจอมาตอนนี้ค่ะ มันกำลังคลี่คลาย หรือกำลังจะจบลง หรือมีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจลาพักร้อนอะไรก็แล้วแต่อบรมกับ องค์กรกับบริษัทกับหน่วยงานตรงนั้นก็เป็นได้อะไรแบบนี้ค่ะ เขากำลังได้ มีความสุขหรือกำลังแฮปปี้หรือกำลังได้ไปท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้อยู่นะคะ ตอนนี้เลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาคิดยังไงกับตัวคุณ อันนี้กับตัวเราเลยนะคะ เขาแอบดูการกระทำคุณอยู่นะ ถึงเขาไม่ดูเอง เขาก็ให้คนอื่นมาส่องมาถามมามองคุณประมาณนั้นเลยนะคะ เอาเป็นในใจเขาตอนนี้รู้สึกเมื่อเธออยู่กับคุณในบางสถานการณ์ในบางอารมณ์แล้วเนี่ย เขาไม่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเขาเองนะคะ อาจจะแบบกลัวหลุดหลุดการกระทำอะไรบางอย่างออกไปต่อหน้าคุณก็ได้ทำให้คุณรู้สึกสตันไปเลยอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะเก็บระวังคำพูดการกระทำของเขาพอสมควรในช่วงนี้ที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เขาถ้าคิดจะหลอกเขาจะหลอกเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้เนี่ยหรือว่าไม่คิดที่จะหลอกเราเลย นี่อีกแล้วออกมาอีกแล้ว มีเกณฑ์เลยหนึ่งในนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ อาจจะหลอกในเรื่องของความรักที่ว่าไม่มีใครเลยฉันโสดฉันซิงฉันแบบว่า ไม่มีภาระอะไรเลยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ มีนะหรือแทบจะมีเป็นตัวเป็นตนเลยก็ได้อะไรแบบเนี้ยทำให้คุณนะคะอาจจะเสียใจภายหลังอะไรแบบนี้นะคะเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาอะ ทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องอะเออมันไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยค่ะเออให้ระวังนะรักสามเศร้านะคะรักร้อนรักร้อน รักซ้อนซ่อนเงื่อนเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความในใจนิดนึงค่ะแล้วเขารักเราไหมอ่ะเออรักไหมเนี่ย ขอดูนะคะขอดูนิดนึงนะคะรักไหมก่อนหน้านี้ คนคนนี้เลยนะเหมือนกับเคยมีครอบมีครัวมาแล้วหรือมีภรรยามีลูกติดมีอะไรก็แล้วแต่เออแล้วมันซึ่งยังมี ของเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องคือทะเบียนสมรสนั่นเองเนาะไม่ใช่ทะเบียนบ้านแน่นอนนะคะเออนั่นแหละประมาณเนี้ยคุณอย่าประมาทนะถ้าคุณหลงลืมหรือไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจสอบเรื่องตรงเนี้ยอาจจะทำให้คุณเสียใจภายหลังก็ได้นะคะเออเรื่องนี้เลยนะจ๊ะที่เขายังไม่เคลียร์ตัวเองว่างั้นเลย <laughs> ว่างั้นเลยอ่ะเขามีคนอื่นจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูดิ อ่าเดี๋ยวเรามาดูค่ะเรามาดูค่ะมีแน่นอนนะคะมีค่ะมีแน่นอนค่ะที่มันคือรักเก่าคนเก่าของเขาที่เขายังติดต่อยังพูดคุยยังช่วยเหลือยังดูแลกันอยู่เลยอืมอันนี้ถือว่ามีค่ะคนเก่านะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสรุปโดยรวม ช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะจะเคลียร์ปัญหาบ้าบอเนี้ยจบไหม มันจบไหม ต่างคุณต่างฝ่ายก็อยากเคลียร์นะอยากจบอยากคุยนะแต่มันทิฐิอ่ะเออนี่ก็ไม่ยอมนี่ก็ไม่ทักนี่ก็ไม่ล้อนี่ก็รีบอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันความสัมพันธ์คุณกับเขาช่วงนี้มันแบบ เจอเรื่องที่แบบ เฮ้ยทำไมไม่ยอมอ่ะอีกหน่อยอีกคนถอยอีกคนก้าวเข้ามามันโอเคนะหรืออีกคนถอยไปอีกคนก้าวอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิแม่ <laughs> หมอพูดผิดเฮ้ยอีกคนน่ะน่าจะแบบก้าวเข้ามาอะไรเงี้ยรอยให้คนนะคะ ก้าวเข้ามาด้วยอะไรประมาณนี้หรือไม่ใช่คนน่ะก้าวเข้ามาอีกคนถอยอะมันทำให้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างตอนเนี้ยมันคือไกลมากขึ้นกว่าเดิมหรือมันยากมากขึ้นกว่าเดิมคุณต่างคนต่างที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้กันเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่สรุปมันจะว้าวหน่อยนะเออคุณก็จะฟันฝ่ากับอุปสรรคเนี้ยไปจนสำเร็จนะอืมถึงขั้นวางแผนแทนได้แต่งงานได้อยู่ร่วมกันมีเอ่อครอบครัว ถึงแบบมีลูกมีเต้าเลยอะอะไรแบบเนี้ยดีมากๆแล้วมันจะว้าวอะตอนจบอะค่ะเออจะเรียกว่าต้นต้นร้ายไปดีก็ได้นะคะอืมถ้าคุณและเขาเคลียร์ปัญหาบ้าบอคอแตกพวกเนี้ยให้มันจบอะค่ะสุดท้ายแล้วผลของมันอะก็จะออกมาดีเออ The Fool เลยอะไรประมาณนี้นะคะอืมทุกคนแหละมันก็มีปัญหาหมดอย่างที่แม่หมอบอกไปทุกๆต้นคลิปเลยว่าถ้าดูความรักก็จะบอกเสมอว่ามันไม่มีใครที่แบบมองตาแล้วรู้ใจกันเลย ครั้งแรกอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างเนาะแต่พอส่วนสุดท้ายที่เรามาได้อยู่ด้วยกันน่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันว้าวไปซะทุกเรื่องอะค่ะทุกคนหมดเลยนะมันไม่ได้ไม่ได้ที่จะแบบเหมือนกัน <laughs> เหมือนฝาแฝดยังไม่เหมือนกันเลยนะคะทุกคนเออแต่คนเราแบบถูกเลี้ยงมาแบบคนละบ้านอะแบบคนละแบบอะค่ะมันต้องต่างกันอยู่แล้วมันมีบ้างที่จะเฮ้ยเหมือนกันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราจะปรับกันอย่างเงี้ยเข้ามายังไงแค่นั้นเองนะคะต่างฝ่ายต่างถ้าอีกคนพยายามที่จะกระเถิบกระเถิบอีกคนห่างๆเงี้ยมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้แน่นอนที่มันจะแบบว้าวอย่างนี้เออมันต้องแบบอีกคนค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วเอามาอะไรเงี้ยเออนั่นแหละมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบแล้วดีขึ้นเรื่อยๆเนาะอ่ะโอเคขอให้ทุกคนนะคะทุกความสัมพันธ์เลยสู้ๆนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอคนนี้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ